ครับพบกับช่อง Infinity Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Rider Kick Figure หรือ RKF นั่นเอง เป็น Kamen rider zero-two กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ยกสูงนี้ก่อน อันนี้ก็เป็น ข้างหน้ากล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็อันนี้เป็น Ban dai สีแดงเป็น Kamen rider 01 เฮ้ย zero-two พูดผิด อันนี้ก็ RKF นี่ก็เป็น ตาของดวงตาของ zero-two นั่นเองนี่เป็นท่า action ของ zero-two นี่ก็ มีบอกไรเดอร์ต่างๆ นี่ก็ไรเดอร์ 01 ไม่รู้ว่าร่างอะไรแล้ว จำชื่อร่างไม่ได้ อันนี้ก็วอลแคนร่างสุดยอด จิน Kamen rider จิน แล้วก็ ดับเบิลร่างสุดยอด ข้างกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ผมแกะกล่องไปแล้วนะ ก็ได้มา นานพอสมควรแล้วเหมือนกัน นี่เป็นตัว figure ก็ค่อนข้างหลวมแล้ว นี่เป็นตัวอาวุธนะ เป็นตัวอาวุธอย่างนี้ มันให้มาสองอันก็คืออาวุธนี้ อาวุธสีดำก็ทำออกมาได้ดีเลย โดยรวมเนี่ย ผมคิดว่าอาวุธสีดำเนี่ยสวยกว่าอาวุธอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันงอด้วยแล้วก็เป็นสีเหลืองแบบว่ามันเหลืองแบบ มันดูแบบไม่ค่อยสมจริงเท่ากับอันเนี้ย อันนี้มันดูดีกว่า ตามความคิดผมนะ มือก็จะให้มา มือเปลี่ยนให้มาเท่านี้ มือเปลี่ยนให้มา มีมือถืออาวุธ มือแบบนี้ มือแบบ ทำท่าโพส มือถืออาวุธให้มาสองข้าง มือทำท่า มือทำท่าตามหน้ากล่องก็ให้มาสอง มือกำก็ให้มาสองเหมือนกัน ก็ ถือว่า ให้มือมาเยอะอยู่นะ ถ้านับว่าเป็น RK ถ้าเป็น RKF เนี่ย ถือว่าให้มือมาเยอะเลย มาดูที่แบบของตัว figure หรือว่ารายละเอียดกัน ดูที่หัวนะ หัวก็เป็นอย่างนี้ ข้างหลังก็ ไม่ได้ถลงสี เหมือนเดิมนะเข็มขัดก็ ทำออกมาได้ดีเลย นี่ก็เป็น ที่เก็บ โปรแกรมคีย์ ก็เป็นสีแดงมีการลงสี เขียวนะ มันเป็นสีเขียวนะ มันสีเขียวชัดมากเลยนะอันนี้เป็นสีเงินสีเงินตามตัว ก็มีแบบลวดลายต่างๆตาม ตัวเหมือนกันมีน็อตด้วยโอ้โหน็อต ที่หลังแล้วก็น็อตที่ก้น แล้วก็มาดูที่จุดแคบกันหัวก็เงยได้ ก้มได้นิด แทบจะก้มไม่ได้เลยหมุนหัวได้360 องศานะหมุนหัวได้ รอบเลย ยกแขนได้เท่านี้เลยยกแขนได้เยอะมากโอ้ โดนกล้องหมุนแขนได้360แขนก็หมุนได้นะตรงข้อศอกตรงนี้ ข้อศอกก็ขยับได้มือก็หมุนได้แล้วก็ถอดได้ด้วยเพราะมันต้องเปลี่ยนมือ ตัวก็ เงยขึ้นได้อย่างนี้ ก้มไม่ได้นะติด หมุนได้ไม่360นะ เพราะมันติด ยก ขาขึ้นมาแล้วก็เข่าก็ขยับได้ เป็นแบบเป็นข้อต่อจังหวะเดียวแล้วมันแบบงอได้เยอะเลยนะ เท้าก็เป็น double joint แบบหมุนได้รอบทิศแล้วก็แบบขยับขึ้นลงได้อะไรหมดเลยเพราะมันเป็น double joint มาเปลี่ยนมือให้ดูก่อนแล้วก็เปลี่ยนมือนี่เป็นมือ มันเป็นมืออันนี้แล้วกัน มืออย่างนี้นะเนี่ย ก็เป็นมือถือดาบเดี๋ยวถือดาบให้ดูก่อน มือถือดาบมือตัวนี้ค่อนข้างถอดง่ายนะถ้าเทียบกับคาลิเบอร์ ที่เคยรีวิวไปก็ คาลิเบอร์ตัวนั้นก็มือแน่นมาก ตอนเปลี่ยนนี่เจ็บมือแน่นอน แต่ถ้าเล่นบ่อยๆมันก็จะ มือมันก็จะไม่แน่นแล้ว มันก็จะหลวมในระดับหนึ่งที่แบบว่าถอดง่ายขึ้น จุดท่าอย่างเงี้ยโอ้เท่ มันถือสองมือเลย ถือสองมือนะโอ้ หลุด มันค่อนข้างหลวมนิดหน่อยนะแต่ว่ามันก็ถือว่า ไม่ได้หลวมมากขนาดนั้น ข้อต่อมันก็จะแบบหลวมๆหน่อยนะ เพราะเล่นบ่อยนี่ถือดาบอย่างนี้ ก็เดี๋ยวทำดาบเป็นดาบสองอัน ดาบสองคมไหมนี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย